วินาทีแอฟ ทักษอร วิ่งผ่าแขกในงาน ส่งอั้มพัชราภาขึ้นรถหลังมาร่วมงานของคุณพ่อ เรียกได้ว่ามีเพื่อนผองวงการบันเทิงรักอย่างมากมายสำหรับแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ สูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ ก็มีเหล่าบรรดาคนดังในวงการบันเทิงมาร่วมงานกันจนล้นศาลาทุกวัน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีนางเอกสาวคนดังอั้มพัชราภาชัยเชื้อ เดินทางมาร่วมงานศพคุณพ่อแอฟ ทักษอรด้วยตัวเองในวันที่สวดพระอภิธรรมคืนที่ 4 เป็นมิตรภาพต่างช่องที่ดีมากๆเลยทีเดียว หลังจากเสร็จพิธีอั้มพัชราภาได้เดินออกมาจากศาลาและยืนรอรถอยู่ทางด้านหน้า ซึ่งพอทางแอฟ ทักษอรรีบวิ่งพาแขกในงานมาส่งอั้มพัชราภาขึ้นรถ หลังมาร่วมงานของคุณพ่อด้วยตัวเอง ทำเอาทางด้านอั้มพัชราภาตกใจและรีบหันไปบอกว่าไม่เป็นไรเลยไม่ต้องมาส่งให้ไปดูแลแขกต่อเลย ซึ่งทางด้านแอฟ ทักษอรยกมือไหว้ขอบคุณและยืนรอส่งอั้มพัชราภาจนขึ้นรถ โมเมนต์นี้เป็นอีกหนึ่งประทับใจภายในงานที่เกิดขึ้นก็ว่าได้